หากพูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแน่นอนว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ 10 ปีผ่านไปเหล่าบรรดานักแสดงนำภาพยนตร์เรื่องนี้เขาเปลี่ยนไปมากแค่ไหนวันนี้108 Story จะพาทุกท่านไปชมภาพปัจจุบันของเหล่าบรรดานักแสดงในภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเวลาผ่านไปแต่ละคนนั้นจะเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มหล่อของเรื่องอย่างหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อผู้ที่รับบทเป็นพี่โชนนั่นเองครับ มาต่อกันที่นางเอกคนสวยของเรื่องอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกผู้ที่รับบทเป็นน้องน้ำ ต่อมาที่เพื่อนของพระเอกในเรื่องอย่างหนุ่มน็อตอัครนัทผู้ที่รับบทเป็นพี่ท็อปเพื่อนของพี่โชนนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่เพื่อนร่วมแก๊งของนางเอกสาวอย่างมายปวีณาผู้ที่รับบทเป็นเชียร์ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถัดมาที่เพื่อนร่วมแก๊งอีกคนของนางเอกสาวอย่างสาวมอสนิสาผู้ที่รับบทเป็นกี้เพื่อนของน้องน้ำในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถัดมาอีกหนึ่งเพื่อนร่วมแก๊งของนางเอกสาวอย่างสาวศศิประภาธนุชาวิวัฒน์ผู้ที่รับบทเป็นนิ่มเพื่อนของน้องน้ำนั่นเองครับ ต่อกันที่สาวน้อยที่เป็นแฟนกับพี่โชนเมื่อครั้งที่ยังเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันอย่างสาวนีน่ากาชามาศผู้ที่รับบทเป็นปิ่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวน้อยอย่างสาวโฟน ยานิกา ผู้ที่รับบทเป็นเฟย์ในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ